อ่า เนี่ย อันเนี้ย อันนี้ที่ผมล้างไปแล้ว เนี่ย องค์เนี้ยถ้าเห็นกันชัดๆเลย องค์เนี้ยเป็นบล็อกแรกพิมพ์แรกของวัดระฆังนะครับ ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆเนี้ยคราบกรุเนี้ยแบบ เกาะ มองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่า แล้วผมก็ ตัดสินใจล้างนะครับ ถึงได้เห็นพิมพ์ทรงมันนะ แล้วก็มิติเนี่ยเยอะมากเลยพระองค์เนี้ยมีหลายมิติมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ย ผมจะค่อยๆขยับให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะ เห็นมิติไหมครับ เนี่ย พระเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าพระมีมิติ เห็นไหม เขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมจะขยับช้าๆนะ ให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับ เป็นบล็อกจักรพรรดิสุโขทัยนะครับ